สวัสดีครับส่องชัดๆวันนี้กับเหรียญครูบาศรีวิชัย วัดพระธาตุดอยสุเทพ จังหวัดเชียงใหม่ เป็นเหรียญรุ่นเมงรายมหาราช เท่าคิง สร้างในปีพุทธศักราช 2515 เป็นเนื้ออาปาก้า เรามาดูรายละเอียดของเหรียญรุ่นนี้กันเลยครับเบื้องต้นครับเราดูไปที่ความคมชัดลึกของผิวพรรณพระ รูปแบบพิมพ์ ด้านหน้า ด้านหลัง ด้านข้าง ต่อจากนั้นเรามาส่องชัดๆกันครับเบื้องต้นครับเราดูไปที่ใบหน้า เราจะเห็นเม็ดตาเล็กน้อยอยู่ด้านใน ให้เราเอียงขึ้น เม็ดตาอยู่ด้านใน ทั้งสองข้าง ช่วงระหว่างโหนกคิ้วจะโค้ง สูงเป็นพิเศษ เปลือกตาบนและเปลือกตาล่าง จะคมสัน ช่วงระหว่างหน้าผากด้านบน จะนูนโค้งเป็นมิติหูขวา จะชี้ไปทางด้านบนเล็กน้อย ด้านซ้าย หูจะเรียบขนาน จมูกจะโด่งสวยได้รูป ร่องปากร่องแก้มจะเรียว ช่วงคอ และลูกกระเดือก จะนูนเด่นเห็นได้ชัดให้เราเอียงเล็กน้อย สายเม็ดประคำ จะทอดยาวมาจนถึงระหว่างอก สายสังฆติ จะพาดยาว มือด้านขวาที่เราเห็น ถือตาลปัตรด้ามยาว กลีบ ใบตาลปัตร จะนูนเด่นและคมชัด เส้น สำหรับห้อยบาท จะนูนเด่นและคมชัด แขนที่ทอดลงมา จะเรียวเล็กมีรูปกล้ามเล็กน้อย ชายจีวร จะริ้วเป็นมิติ นิ้วเท้า จะคมชัด เป็นกลีบ อักษรชื่อจะนูนเด่นและคมชัดมาก ลายกนกด้านข้าง จะนูนเด่น ต่างระดับกับพื้นเหรียญ พื้นเหรียญผิวจะตึง ต่อจากนั้นเรามาดูที่ หูเจาะด้านบน จะดูเรียบร้อยเป็นธรรมชาติ เมื่อเราพลิกมาด้านหลัง เราจะเห็นหูเจาะ รอยขอบปิ้นด้านบน จากการกระแทกด้านหน้ามาสู่ด้านหลัง ขอบข้าง จะปิ้นขึ้น เมื่อเรามาเห็นที่ตรงพระพุทธ ให้เราสังเกตตรงเม็ดพระศกทั้งหมด ปลายเกศดาจะเรียวแหลม เปลือกตาจะโปนหลับตาอยู่ จมูกจะสวยได้รูปเป็นลูกชมพู่ ใบหูด้านขวาและซ้ายจะยาวเรียวเล็ก สังกติที่พาดจะอยู่ระดับเอว นูนเด่นต่างระดับ ด้านซ้ายมือที่เราเห็น มือที่ยก เป็นปาง ห้ามญาติ มืออ่อนช้อย อักษร จะนูนเด่นเส้นเรียวคมชัดเป็นแท่ง ลายกนก จะนูนเด่นคมชัด ต่อจากนั้นเรามาดูขอบตัดด้านข้างของเหรียญรุ่นนี้ เริ่มจากด้านหน้าเหรียญพลิกมาด้านขวามือ เริ่มจากด้านบน จะเป็นลักษณะตัดฉีกครึ่ง แต่ละจุด พลิกมาด้านหน้าดูทางด้านซ้ายมือเริ่มจากด้านบน เราจะเห็นรอยตัดฉีกครึ่ง เหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญรุ่นที่พุทธาภิเษกได้เข้มขลังและยิ่งใหญ่ของสายครูบา พุทธคุณจะโดดเด่นเรื่องเมตตามหานิยม ด้านเจรจาค้าขายยอดเยี่ยมและแคล้วคลาดเป็นเลิศ สำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปให้กับผมด้วยนะครับ หรือเข้าไปในช่องของ YouTube พิมพ์คำว่า Z ใหญ่ W O M Z ใหญ่ W O M 545953 จะเจอรายละเอียดของการทำคลิปพระก่อนนี้ทั้งหมด สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ